สวัสดีค่ะ ชื่ออเล็กค่ะ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ เวลาจามมันก็จามแบบติดต่อกัน จามหนักมาก จามแต่ละครั้งนะคะ มันมีน้ำมูกอะค่ะ ไหลมาก เวลานอนตอนกลางคืนก็เหมือนกัน ทำไมนอนแล้วหายใจไม่ออก หายใจไม่ทั่วท้อง หายใจฟึดฟัดอยู่ตลอดเวลา และมันคัดจมูกมากเลยนะคะ จนกระทั่งว่ามารู้จักตัวดีพอร์ตอะค่ะ ตัวนี้เลย อเล็กก็เลยซื้อมาทานนะคะทานนะคะตอนเช้านะคะก็คือหนึ่งเม็ดก่อนนอนอีกหนึ่งเม็ดนะคะ ทานไปนะคะลองสังเกตตัวเองหลังจากที่ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ ความรู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมา เราเอ๊ะทำไมน้ำมูกมันแห้ง น้ำมูกมันไม่ไหลเหมือนเมื่อก่อนนะคะ อาการจามเอ๊ะความรู้สึกว่ามันไม่มีจามเลยนะ หายใจรู้สึกหายใจอิ่มขึ้น หายใจโล่งขึ้น ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีพอร์ตตัวนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีสุขภาพที่ที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ฉันชื่อนางแดงเบ้าทอง อายุหกสิบปี เป็นหอบหืดมาตั้งหลายปี เป็นมันก็ทรมาน มันหายใจไม่สะดวก หายใจไม่อิ่ม ต้องใช้ยาพ่นบางทีก็สองสามครั้งไปหลอดคอเรามันก็มีเสลดหายใจไม่ไม่คล่องอ่ะ แบบว่ามันก็ทรมานเหมือนกันนะ เพราะว่าเราหายใจไม่อิ่มอ่ะ ก็ลูกแนะนำให้กินพอเริ่มแผงที่สองรู้สึกว่ามันมันดีขึ้น หายใจมันก็โล่ง นอนหลับสบายพ่นยาก็น้อยลง ไม่ค่อยได้พ่นเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเป็นต้องพ่นกลางคืนกลางวันก็ต้องพ่น เดี๋ยวนี้ก็น้อยลงกลางวันก็บางทีก็หนนึง นอนสบายหายใจก็โล่งขึ้น ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
ผมอาทิตย์พงศ์พิชานธนากรครับ อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ โรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้นะครับ ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ตื่นขึ้นมามีน้ำมูกไหลออกมาตลอดเวลาครับ ออกมาทั้งวันเลย หลังจากน้ำมูกไหลแล้วก็จะมีอาการคันขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับ คันตรงขอบตาเนี่ยครับ แล้วก็จะตาแดงเกาตาทั้งวันเลยครับ ไปตรวจเป็นภูมิแพ้อย่างพวกไรฝุ่นนะซากแมงสาบ เศษหญ้าอะไรพวกเนี้ยแพ้หมดเลย โชคดีมากๆ ภรรยาครับ แนะนำให้รู้จักกับดีพอตตัวนี้ครับ ทานวันละสามเม็ด หลังจากที่ทานครับ สามเม็ดครับ หายใจเนี่ยได้โล่งขึ้นนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ยหายใจออกทีละข้างเดียว เดี๋ยวนี้ครับ หายใจได้ทั้งสองข้างเลยแบบนี้เลยครับ เนี่ยครับ หายใจได้ทั้งสองข้างเต็มปอดเลยนะครับ เวลานอนหลับนะครับ ก็หลับสบายนะครับ ตื่นมาไม่เจ็บคอนะครับ หลับได้ลึกขึ้น ตื่นเช้ามาครับ ไม่มีอาการจาม ไม่ต้องปลุกคนทั้งบ้าน ดีพอตครับ เปลี่ยนแปลงชีวิตผมจริงๆเลย ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ